WBC ประกาศให้ผู้ชนะของไฟท์ดิออนเทย์ ไวล์เดอร์กับทางโรเบิร์ต เฮเลนิอุส เตรียมเจอกับแอนดี้ รุยจูเนียร์ต่อไป ในไฟท์ตัดเชือกรอบสุดท้าย ล่าสุดนั้น นายมัวริซิโอ สุไลมาน ประธานสภามวยโลก WBC ได้ออกมาชี้แจงว่าไฟท์ต่อไป ของทางแอนดี้ รุยจูเนียร์ อดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทหลายสถาบัน จะเป็นการเจอกันกับผู้ชนะระหว่างดิออนเทย์ ไวล์เดอร์กับทางโรเบิร์ต เฮเลนิอุส ซึ่งจะเจอกันในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ โดยผู้ชนะของไฟท์ระหว่างรุย กับผู้ชนะของคู่ระหว่างไวเดอร์กับเฮเลนิอุสจะเป็นผู้ท้าชิงไฟต์บังคับของ WBC และมีสิทธิ์ชิงแชมป์โลกของสถาบัน ที่ตอนนี้อยู่กับไทสันฟิวรี่ต่อไปในอนาคต ซึ่งจริงๆแล้วไฟท์ระหว่างรุยกับหลุยออติสที่ผ่านมา ก็ถือเป็นไฟท์ตัดเชือกของทาง WBC นั่นเอง แต่การแถลงของมูริซิโอ สุไลมานนั้น ดูเหมือนว่ารุยจะยังไม่ใช่เป็นผู้ท้าชิงไฟท์บังคับของทาง WBC จนกว่าที่เขาจะเอาชนะผู้ชนะของไฟท์ระหว่างไวเดอร์กับเฮเลนิอุสได้ซะก่อน ซึ่งทางไวเดอร์และเฮเลนิอุสก็จะขึ้นชกกันในวันที่ 16 ตุลาคมนี้นั่นเอง